สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมนะฮะภายในงานแกะสลักหิมะนะครับปี 2015 ที่เมืองซัปโปโรนะฮะวันนี้เป็นเช้าวันก่อนการตัดสินนะฮะเดี๋ยวตอนประมาณสัก9โมง10โมงเนี่ยเขาจะมีประกาศการตัดสินกันละ
ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินชมนะครับ เริ่มจากฟินแลนด์นะครับ แล้วก็เขาจะมีป้ายวันนี้จะมีป้ายติดตั้ง meaning ของ แต่ละประเทศมาให้ชมกันแล้วนะครับ ความหมายคืออะไร แต่สังเกตว่าหลายอัน เดี๋ยวผมจะพาเดินชมว่าหลายอัน ละลายไป เพราะว่าเมื่อคืนอากาศไม่หนาวมากนะครับ นี่เป็นฮาวาย อันนี้จะเป็นสิงคโปร์นะครับ In the beginning แล้วก็นี้จะเป็น อินโดนีเซีย ครับ อันนี้เป็นนิวซีแลนด์ครับ นิวซีแลนด์ที่เป็นเพนกวินนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นโปแลนด์ นะครับแต่อันนี้โปแลนด์เนี่ย เมื่อวานนี้ รูปปั้นเต็มๆเขาจะมีคน ยันกำแพงอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่า วันนี้คนละลายไปแล้วครับ เป็นการอัปเดตนะวันล่าสุด และอันนี้ก็จะเป็นประเทศอิตาลีนะครับ The Four Seasons ส่วนอันข้างๆนี้ครับ เป็น USA นะครับ พอร์ตแลนด์ เป็นปลาโลมาครับ พอร์ตแลนด์ แล้วก็อันนี้ครับ โอ้โห น่าเสียดายมาก พังลงไป เหมือนกันเป็น พิซซ่า ของประเทศอินโดนีเซีย The Voice of Nature แล้วก็ จุดนี้นะครับเป็นของออสเตรเลีย เป็นรูปหมีโต้คลื่นนะครับ ออสเตรเลีย แล้วก็มาถึงประเทศไทยครับอันนี้ ยังสมบูรณ์ดีอยู่นะครับของไทยเรา เป็นไทยแลนด์นะครับตุ๊ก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 นะครับ เอาสัญลักษณ์ของ
คือกับพี่กุศลพอรู้ว่าจะมาก็นัดอะไรกันแบบ
การเดินทางที่น่าสนใจนะ
เรียบร้อยค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงอันสุดท้าย ที่เขาเรียกว่าคือโคเรียนะครับเกาหลีใต้ นะครับเมืองแดชอน หวานผิดไหม แดชอนนะ not offline
ไม่ชมเลย
เดี๋ยวกรรมการผมบอกคะแนนที่บอกผมหล่นไปนี่ สงสาร